เอาลครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมนะครับเป็นี่เอชบอยนะครับกับเกม a อสเป e ส e เ e เนะครับอ๋อเป็นไงคลิปที่แล้วมีการเปลี่ยนชื่ออะนะชนะซะด้วยไม่ธรรมดาถึงจะไม่ได้ชนะด้วยตัวเองก็โอเคก็เดี๋ยวดูนะว่าคลิปนี้จะได้กลับไปใช้ชื่อเดิมหรือเปล่าไอเกมเลีอยวคนกากันนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไปให้กูโดดอ่ะ ได้ดี dropping in hang on ไปนี่เลยเออเอาต้องความคิดดีนะเอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไล่ไปที่สนามมวยไอสัตว์เลือกตามกูได้แล้วมึงอ่ะเแล้วอ่าโอ้ อะไรวะเนี่ยเอ่อเอ่อเอ่อเอาซองออนแล้วกันมามีใครอยู่แถวนี้ไหมข้างบนหัวกูนี่นี่แหละเฟิร์สบัตไปแล้วฮะเราต้องรีบหายาหาอยู่ รู้สึกไกลมากใช้วมันยิงแตอนนี้เนะี่ยเดี๋ยวหามุมก่อนนะครับรู้สึกว่ายู่แถวนี้นั่นไงไม่โดนใครเลยนี <c oughs> ่ตั้งเจอปืนถนัดหน่อยถนาดัดเหรอ ยังไม่ดียังไม่ดีใจเย็นนี่งไงอมืมาไปหนึ่งนัดนะจ๊ะแมงเลยติดมีอะไรให้กูบ้างโอ้แจ๋วโอ้โหโอ้โหโอ้โหของดีทั้งนั้นอันนี้แม่งลุงอาชิบหาย วิ่งอะไรกันนะวิ่งทำไมโอ้โหยิงไม่โดนเฮ้ยอันน้นแเละอ่าฮ e นนี่ชิลด เมื่อกี้เหมือนมีอะไรขยับยิงสุ่มๆไปก่อนเฮ้ยหายลืมดูโอ้โห สี่ทีมรีโหลดอีข้างบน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 เห็นอยู่เห็นอยู่มันจะไปไหนล่ะไม่โดนอีกเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่มันขึ้นไปมีหนึ่งตัวใช่ไหม Reloading. Reloading. We've got company. Pull squads down. We made the right choices. Two other squads remain. That's the last of them. Cock, Go, cock, I hear. Maybe อ๋อไหนดูไหนสินี่ไงอือืโอ้โหก่อแดงก่อแดงไม่เลไม่ตูไม่ตูเอออ้าวล่วงแล้วเอ้ยแผดนี้มันดีนะว่ามีนี่ด้วยรีรีเกาะเองนะเพื่อนเราล่วงมแล้วมานี่มานี่ช่วยก่อนเ้อเด้อเด้เดเด ไหวนั้นะลงรูไปละตัวนึ่งอย่าเพิ่งมีใครมานะซัพพอร์ตกูก่อนอุ้ยไม่เงยยิงไม่ช่วยขยันแต่ล่วงอย่างเดียวเลยมึงเนี่ยชิบหาย อ่าโดนก็โดนมาทั้งหมดต่อยมาเต้ช่วยตัวเองก่อนนะตอนเนี้ยมาแล้วใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยแม่งเรื่องไงเห็นไหมนี่ถ้าช่วยนี่แย่เนีเกาะมันแดงด้วยไม่ไงต่อยมาดิได้จังหวะช่วยพอดีเมามาช่วยกันยิงหน่อยเว้ย เออควรจะรอดมาได้ทาไงวะเนี่ยอีทีม next guy, but we g o ล t ซ go. มีสไนปเปอร์ตัวนี้นะไปเฉี่ยชิบหายโอ้โหเ้ยนั่นไงกูว,ว่าแล้ว กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วหายแล้วช่วยกูด้วยโอ้แตงกิ้วเดี๋ยวบาร์โลคนนี้ก็พอไม่ได้อยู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 ่ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องเพิ่มเพิ่มมาเล็กก็พอ แล้วแต่แล้วเชียวหูป้ะเจ้าขยับก่อนกูสองทีมนะไหนเช็คหน่อยซิ นี่ไงโอ้ยเขี้ยบไปละโอ้มันไวมากเลยนะไอ้นี่อย่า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 โอ้นั่นนั่นไงโดดเป็นลิงเลยไหมไม่โดนอีกน่าอยู่หลังกล่องนะครับอยู่หลังกล่องมันก็ไม่กล้าเข้านะ อย่าลอวงบีบเียยังไงวงต้องบีบอยู่ล้อีกสามวิเนี่ยมาแล้ว t h target โอเคมาแล้วกดดันไว้กดดันมันไว้โอ้ยเกือบแล้วไม่ละ เราไม่สู้ประจันหน้านะแพ้ขเขาทุกทีเยชนะอีกแล้วผมไม่เปลี่ยนชื่อเดิมด้วยเพราะผมชนะไงถึงจะไม่ได้ช่วยอะไรก็เหมือนเดิมโทำดีทำดีทุกคน โอ้โหถึงเราจะฆ่าน้อยแต่ดาเมจดูดาเมจดูดาเมจเราด้วยดาเมจเราทำได้เยอะกว่าไอ้คนฆ่าสี่ตัวอีกนะไอ้นี่แม่งลาดอย่างเดียวเลยเนี่ยเนี่ยเลยทำดีทุกคนโอ้โหเอาจริงเด็กูเห็นแล้วล่ะ รอวะรู้สึกว่าเยอะมากต้องรีบหาของก่อนไม่มีของอะไม่มีพุงปิ้งป,ปืนในยแย่แน่รี่รอไม่ได้เลยนั่นไงเนี่ยเป็นยิงก็ได้ไหมหาย close. Oh my g อ d ไปละกูโดนสแกนเฉยเฮล่าเฮล่าเฮ่ทำไงได้ล่ะครับทียวิ่งยังเป็นหนูเลยต้องตามต้องตามต้องตาม ตามไปจะรอดไหมเนี่ยวะโดนแล้วไม่กูเนี่ยโดนแล้วแม่นอย่างว่ามึงเนี่ยโอ้ยซอยคอยแน่ซอยคอยแน่สู้เอาจริงเด็ ตอนเนี้ยนะอือล้งแขนหลังแขนโอ้ยยอด thank you ไปหาเลือดก่อนเอ่ฉยไม่มียงไม่มียาเลยเข้าเลย โอเคแวแ That the a the l e n i c n e work. u r e g o d อืม้ยเจ๋แล้วโชคดีตลอดเลยแล้วดูเลือดกูด้วยถอยก่อนถอยก่อนชิงก่นเว้ยตอ เฮ้ยมีเลือดเลยก้โอ้ยิงกันเก่งแท,ท้มากร <45. S 1> เะเดียดเด็ดนะอ้อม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  คุณลุนช่องอือจะไปพี่เบิ้มว่าไงพี่เบิ้มโลว์อะโลอ่ะคู่อยู่ข้างในอย่างหล่อช็อตนี้โอ๊ยเกือบไม่รอดก็ยังคงตามหายาโอ้ยโดนสแกนอีกแล้วยังเหลืออีกเหรอ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นนั่นไงอ้าอวเพือพ่อนเพื่อนล็อกแล้วโอ้โหวิงว่งวิ่งเอ้าวิ่งเป็นหนูเลยเอาเรียบร้อยสามไปอีกแจ้งคิวเ,เอ่อเลือดอยู่ไหนไอ้นิดไม่ดีซีนไอ้นิดไม่ดีซีน กายไอไอฮีลิ่ไม่มีใครฟังกูเลยจ้ะโอ้ยเฮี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 ยกูต้องการกระสุนดาโอ้ my god กระสุนกระยาอยู่ไหนเนี่ยไอ้พวกไอ้เหี้ยอะไรวะกระสุนกระยาไม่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 ต้องการเลยพวกนี้ต้องเหี้ยแล้วไงอซิกมีอะไรบ้างจะพึ่งดิดูเลือดกูกูดูกูดูเลือดกูด้วยนี่กันรีบเล้วกันอ่า เอาเอากันอีกแล้วตรงไหนเนี่ยได้ไปแค่เกาะน,นะโดนเนี่ยโดนอีกโดนกูอีกแย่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 โดนสแกนนะ้มันลดตำแหน่งแล้วต้องต้องเปลี่ยนที่ก่อนจะไปที่ไหนวะเนี่ย ไปช่วยเพื่อนก่อนตอนนี้โอ้ยข้างหลังหลังได้แล้วอุ้ยกัดเลยโอ้โหเกือบไม่รอดให้ตายเถอะเดี๋ยว้กู ไปอ,อยก่อนโอ้ไม่มีอะไรแล้วไปก่อนไปไหนเนี่ยคุณฮัสซิกกระโดดไม่ถึงไม่เทเลย โอ้โหพามาเจอตีนอีกแล้ว้ม่เทเลยไ่เลยโอ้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 โอ้คโอ้คโอ้โอ้ยโอ้ทโอ้ยโอ้้ว ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe like, นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะแล้วก็มาดูคนก,ก,า,กนากๆอย่างผมเล่นนะใครมีทริคอะไรแน่นอนก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับก็หวังว่าจะ็นอยกับคลิปนี้นะครับไปละขอบคุณครับจุ๊บๆ